สวัสดีนักวิจัยทุกท่านครับ รู้สึกกดดันกับเวลาทรัพยากรหรือทีมสนับสนุนที่มีจำกัดอยู่หรือเปล่าครับ การปรับเปลี่ยนวิธีการวิจัยให้เข้ากับสถานการณ์ สามารถช่วยคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ลดทอนคุณภาพ ลองมาดูเทคนิคที่ยืดหยุ่นสำหรับนักวิจัยยุคใหม่กันครับ อย่างแรกเลย เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อน ลองเปลี่ยนมาใช้วิจัยเชิงคุณภาพดูครับ แทนที่จะพึ่งพาสถิติที่ซับซ้อน ลองสัมภาษณ์เชิงลึก หรือจัดกลุ่มสนทนากลุ่มเล็กดูครับ วิธีนี้ช่วยให้คุณได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมทัศนคติและมุมมองต่าง โดยไม่จำเป็นต้องใช้กลุ่มตัวอย่างจำนวนมาก ต่อมาเลือกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ประหยัดต้นทุนและสะดวก หากการลงพื้นที่ไม่สะดวกหรือมีงบประมาณจำกัด ลองพิจารณาการสัมภาษณ์ออนไลน์โดยใช้ Zoom Google Meet หรือ Microsoft Teams เปลี่ยนจากแบบสอบถามภาคสนาม เป็นแบบสอบถามออนไลน์บนแพลตฟอร์มอย่าง Google Forms หรือ Qualtrics วิธีการเหล่านี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และขยายขอบเขตการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เมื่อเผชิญกับข้อจำกัดปรับกรอบการวิจัยของคุณ ให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่ จำกัดขอบเขตการวิจัยของคุณให้แคบลง โดยมุ่งเน้นไปที่ประเด็นสำคัญลดขนาดกลุ่มตัวอย่าง แต่เลือกกลุ่มตัวอย่างที่มีคุณภาพสูง เช่นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ให้ข้อมูล หลักใช้กรอบทฤษฎีหรือวิธีการวิเคราะห์ที่เหมาะสมกับข้อมูลที่คุณมี บางครั้งการรวมวิธีการวิจัยเข้าด้วยกันเป็นวิธีที่ดีที่สุด ใช้วิธีการผสมผสาน เพื่อใช้ประโยชน์จากข้อมูลทางองเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณระบุประเด็นสำคัญด้วยข้อมูลเชิงคุณภาพ และตรวจสอบความถูกต้องด้วยข้อมูลเชิงปริมาณ เพื่อความน่าเชื่อถือ และครอบคลุมวิธีการที่สมดุลนี้ทำให้มั่นใจได้ถึงรายละเอียดที่สมบูรณ์และถูกต้อง หากคุณต้องการเร่งการวิเคราะห์ให้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้ใช้ซอฟต์แวร์เช่น NVivo สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือ เอส พี เอส เอส และ Python สำหรับข้อมูลเชิงปริมาณเครื่องมือเหล่านี้ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการจัดการข้อมูลและการตีความ ทำให้การวิเคราะห์ของคุณรวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น ในโลกของการวิจัยความยืดหยุ่นเป็นสิ่งสำคัญ อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดมาฉุดรั้งคุณปรับวิธีการของคุณให้เข้ากับสถานการณ์และการวิจัยของคุณ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แบ่งปันวิธีที่คุณปรับเปลี่ยนการวิจัยของคุณในความคิดเห็นได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการวิจัยเพิ่มเติม ขอให้ทุกท่านมีแรงบันดาลใจ และก้าวข้ามขีดจำกัดของความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ